ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์หน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครที่มีปัญหานะครับในด้านของไม่มียอดแชร์เลยนะครับหรือไม่เปิดการมองเห็นก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะคลิปนี้อาจช่วยคุณได้นะครับ ตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะแล้วก็ search คำว่า KM-SOCIAL นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถสแกน QR Code หน้าคลิปนี้ก็ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าเว็บไซต์เลยก็แล้วกันเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานก่อนตรงนี้ได้เลยเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแต่คนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะหลักๆก็จะมีแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะให้เรากดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้กันละกันแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลยนะครับผมก็จะเลือกเป็นอันที่2ก็แล้วกันเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดแชร์ของเรามานะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลย แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะผมก็จะใส่ไปสัก500เลยก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างก่อนตรงนี้ได้เลยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จจะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลยเนาะ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็มาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ระหว่างของระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะแล้วกดมาที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางในการชำระเลยนะครับมีทั้งพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ True Money Wallet เนาะแล้วก็ Cryptocurrency เข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับมียอดสะสมการใช้งาน500 บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะมีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์ไว้หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ถ้ากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ติดต่อแล้วนะครับก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินตอบกลับตลอด24 ชั่วโมงเลยนะครับต่อมานะครับให้เรามาดูด้านล่างนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรืออยากจะแนบสลิปก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ส่งตรงนี้ได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่300กว่าเองเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำการ reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากรีไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ยังทำรายการไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่เนาะเพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ทำรายการอยู่นะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับหลังจากรอประมาณ 2-3 นาทีนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ยอดแชร์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันตรงนี้ได้เลยทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมมานิดหน่อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดๆไปเลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย และเรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง 5%เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการให้เยอะได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ